โอ้เป็นไงบ้างครับทุกคน โอ้
สนุกกันไหมคะ สนุกไหม น้องๆเก่งไหม ไม่ได้ยินเลยขอดังกว่านี้
ขอบคุณคร
เก่งใช่ไหมัคะ
บ
จะบอกว่ากิมมีโอกาสได้มาดูแบบครั้งแรกแล้วเป็นแบบ sound เต็มขนาดเนี้ยค่ะ sound ที่ได้เสียงกรี๊ดจากทุกคนทุกซีน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือเหมือนเรามาดูโรงหนังเนาะ แต่มันคือซีรีส์ใช่ไหมคะ แต่กินจะบอกว่าเอาจากความรู้สึกของกินเนาะ น้องๆทุกคนเก่งมาก
ครับ
แล้วก็น้องๆถ่ายทอด character ของแต่ละตัวออกมาได้ดีมากๆ ชอบกันใช่ไหมคะ ชอบมากเนาะ จะบอกว่าที่น้องๆตั้งใจทำแบบเนี้ยเพราะอยากจะมาขอบคุณทุกคนนะคะ เขาก็ตั้งใจแสดงกันอย่างเต็มที่มากๆ แล้วก็ทุกคนก็เข้ามาดูด้วยกัน พวกเราทุกคนอยากจะขอบคุณนะคะที่ support น้องๆ support เรื่องซีรีส์เขมจิราต้องรอดครั้งนี้นะคะยินบอกว่านี่เป็นแค่น้ำจิ้มเนาะ เดี๋ยวจะมีมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ support กันตลอดทั้งซีรีส์ทั้งหมด อยากขอบคุณทุกคนวันนี้ค่ะที่มาแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆสำหรับกิงกิงรู้สึกว่ากิงก็เป็นคนดูคนหนึ่งเหมือนกันที่เห็นแล้วก็แบบชื่นใจแล้วก็ดีใจที่เราเหนื่อยกันมาน้องๆเหนื่อยกันมา แล้วก็วันนี้ได้เห็นทุกคนให้การตอบรับดีมากแบบดีมากๆ support น้องๆตลอดไปนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ ทั้งเรื่องนี้และเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะเดี๋ยวน้องๆต่อเลย ขอบคุณทุกคน
โหอย่างแรกเลยคือ ไม่รู้จะพูดอะไรดีคือแบบ
ครับผม เดี๋ยวผมพูดก่อนก็ได้ครับอ๋อแบบว่า อยากขอบคุณทุกคนที่แบบว่ามาร่วมดู EP 1ด้วยกันในวันนี้ครับ แบบว่าคือสนุกมากครับ แล้วก็ผมมีความสุขมากๆ แล้วก็แบบรู้สึกภูมิใจกับพวกเราทุกคนมากๆ ครับผมแบบว่าสิ่งที่แบบพวกเราเขาเรียกว่าอะไรแบบถ่ายทำกันมาตั้งนานแบบตั้งแต่ทั้งเวิร์กช็อปทั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าวันนี้คือแบบทุกคนได้เห็นแล้วแบบก็ภูมิใจกับพวกเรามากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
กลับมาที่พี่แล้วสินะ ไม่คือแบบพอเราได้ดูแบบซีรีส์ไปแล้วเงี้ยคือความรู้สึกแรกคือแบบหายเหนื่อยเลยจริงๆแบบคือต้องขอบคุณทุกคนแหละครับที่แบบ support พวกเราแล้วก็ สิ่งที่เราแบบตั้งใจมันก็ออกมาแบบ อย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
พี่เติ้ลจะพาผมร้องไห้
<laughs> อย่าสิ
ก็ อยากขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่พาตัวเองมา ในวันนี้พาตัวเอง มา เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็ มาดูผลงานที่ พวกเรากำลังสร้างไปพร้อมกัน เก่งเชื่อว่า พี่ๆทุกคน อยากให้โปรเจกต์นี้ออกมาดี พวกเราก็เหมือนกันพวกเราแบบ ทำงานหนักกันมากๆ อย่างที่พี่เติ้ลบอกว่ามันเป็นการถ่ายทำที่เหนื่อยมากๆ คือโปรเจกต์มันเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วเราถ่ายทำมาเรื่อยๆ เหมือนเราแบบ เหมือนเราใช้ชีวิตแบบนี้กับมันมาจะเป็นปีแล้วอะแล้ว มันกำลังจะ ไปปรากฏต่อสายตาทุกคนไม่ใช่แค่ตรงนี้มันคือทุกคนในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย พวกเรา เต็มที่กับผลงานรวมถึง พี่ออฟ ขอบคุณพี่ออฟขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทุ่มเท ก็ พวกเราเต็มที่แล้วที่เหลือก็ ฝากพี่ๆช่วยพากันไปให้ได้ไกลๆพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับฝากด้วยครับ
ครับ อยากจะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ให้การ support พวกเราแบบ เสมอมาแบบ คือทุกคนคือแบบกำลังสำคัญของพวกเรามากๆแล้ว พอวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย แบบ ทุกคนมาอยู่ที่นี่แบบ เพื่อมาดูพวกเราอะไรเงี้ยเราแบบ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าแบบ จะมีแบบได้รับการ support ความรักมากขนาดเนี้ยแล้วก็ มันพิง emotional นิดหน่อยครับเพราะว่า รู้สึกว่าพี่แฟนคลับก็คือคนสำคัญเนอะแล้วก็ วันนี้มีครอบครัวของน้ำปิงอยู่ด้วยมี คนสำคัญในชีวิต หลายคนที่อยู่กันมาตั้งแต่แบบเริ่ม ก็เลยแบบ เด็กต่างจังหวัดคนนึงอะเนาะมันไม่เคย มันเป็นน้ำตาของความสุขแล้วกันครับก็ขอโทษที่ดูแบบขี้แง สงสัยจะได้น้องเข็มเยอะไปหน่อยครับ ไม่เอาแล้วน้องเข็มหยุด ก็นั่นแหละครับ ขอบคุณแรง support ทุกๆอย่างที่ทำให้เลยผลงานที่พวกเราทำออกมาก็ ตั้งใจกันมากๆก็คิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนได้ยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขในวันนี้ใช่ไหมครับ ครับ ก็เหมือนที่พี่เก่งบอกว่าที่เหลือก็ ฝากพี่ๆทุกคนเนาะ พาน้องไปให้ได้ไกลๆเราจะช่วยกันทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็ พี่ๆก็ฝาก support พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ที่สำคัญนะครับวันนี้มีพี่ทีมงานเบื้องหลังหลายๆคนที่อยู่ที่นี่พวกเราไม่เคยลืมทุกคนนะครับ ขอบคุณ คนในกองทุกคนที่สร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นมาแบบอยากให้ทุกคนได้ให้เครดิตพวกพี่เหล่านั้นปรบมือให้พวกพี่เขาได้ไหมครับ พี่ออฟพี่เด่นพี่รอนขอบคุณมากนะครับพี่ๆทุกคนพี่ก้าพี่ส้มแม่แม่ พี่มุกทุกคนหรือใดๆก็ตามคือกำลังสำคัญของพวกเรานะครับแล้วก็ ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือใครรู้ไหมครับ พี่คาลีไงครับ พี่คาลีอยู่กับเราที่นี่ใช่ไหมครับ งั้นเราขอเชิญพี่คาลีขึ้นมาพูดอะไรหน่อยนะครับ <laughs> อ๋อ
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ คารินนะคะ รับบทเป็นนักเขียนค่ะ ก็จริงๆแล้ววันนี้มีคำพูดมากมายที่อยากจะพูดนะคะ แต่ทุกคนอาจจะต้องกลับบ้าน 7 โมงเช้า งั้นก็ขอพูดสั้นๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณ ทางดูมันดิที่มอบโอกาสดีๆ อย่างนี้ให้กับนักเขียนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังนักแสดงของเรานะคะ ที่ ตลอดที่ผ่านมาในการถ่ายทำเราก็เห็นกันเนาะทุกคน หน้าฝน เป็นยังไง ช่ำ เปียกช่ำ ทุกคนสู้มากเรารับรู้มาตลอดถึงความตั้งใจนะคะ ก็ไม่เสียแรงที่ ขายวิญญาณให้กับนิยายเรื่องนี้จริงๆ ตอนนี้นักแสดงเราขายต่อแล้วนะคะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนิยายเรื่องนี้รวมถึงในรูปแบบของซีรีส์ด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากช่วย เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงและทีมงานของเราต่อๆไปจนถึงจุดสูงสุดของวงการวายเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอเสียงดังๆให้กับทั้ง 6 ท่านด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ เก่งมากๆนะฮะ และในโอกาสนี้ขอ เดี๋ยวเหลืออีกกล้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทุกคนยังยืน โพสท่าอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะครับ โอเค ขอบพระคุณทั้ง 4 ท่านด้วยนะครับ คุณคาริครับ คุณออปชั่น ครูเด่น แล้วก็ครูรอนนะครับ ทีมนักแสดงนำของเราจะยังอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันกับแฟนๆ ทุกคนที่มาร่วมให้กำลังใจกับเราใน EP แรกในวันนี้นะครับ ได้ยินมาว่า ทีมนักแสดงของเราเนี่ยอยากจะมีภาพความประทับใจ อยากได้ภาพถ่ายรูปกับแฟนๆแบบมีทะเลดาวขึ้นมา เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้แฟนๆทุกคนครับ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วเปิดแฟลชออกมาฮะ ปล่อยแสงให้กำลังใจให้กับทีมนักแสดงของเราด้วย เปิดแฟลชขึ้นมาครับ ชูแฟลชขึ้นสูงๆเลยครับทุกคน Now could you please turn on your flashlight and raise it